เราอยู่กับคุณชรินนะครับเซียนจรินจรินเซียนพนันกลับใจอรุณสวัสดิ์ครับ
นวด นวดหน่อยที่รัก เฮียหลงเฮียหลง
สวัสดีค่
เอาสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับเฮียหลง
ะ หรือว่าเฮียหลง
ดูหน้าเนี่ยเฮียหลงมองกล้องหน่อยนี่คือเซียนไพ่กลับใจ
เฮียหลง
แต่ก่อนที่คุณจะกลับใจมาเป็นคนดีทุกวันนี้ตอนนั้นคือหลงอยู่นานไหมครับเฮียหลง
ค่ะ
อยู่วงการพนันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สามสิบกว่าปี
โอ้โห
สามสิบกว่าปี
ตั้งแต่วัยรุ่นเลย
โอ
ทำมาแล้วทุกรูป้แบบไม่ว่าจะเป็นบ่อนเป็นคาสิโนเป็น
ทุกอย่างผ่านหมดแล้วฮะ
อืม
เดินสายเกือบ
อืม
เกือบเจ็ดสิบกว่าจังหวัดฮะ
โอ้โห
โอ้โห
บางทีไปแถบตะเข็บชายแดนไปเมืองนอก
อืม
ไปยังตะเข็บชายแดนอ่ะ
ครับ
โอ้ยไปมาตัวเบาเลยกลับมา
เรียบร้อย
แล้วเราไปฝึกวิชาจากที่ไหนอะคะ
ก็ไปฝึกจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประสบการณ์
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จากพวกเซียนพนัน
ครับ
เขาจะสอนเหรอ
อ๋อ
ใช่
คะ
เฮียหลงครับ
สมัยก่อนนี่หวงมากวิชาการพนันนี่หวงมากกว่าจะได้มานี่โอ้โห
ครับเฮีย
อืม
ไม่เหมือนสมัยนี้ดูใน YouTube ดูอะไรได้ใช่ไหม
ครับ
เออ
ค่ะ
เมื่อก่อนต้องไปหาอาจารย์โอ้โหดันด้นไปหาอาจารย์กว่าจะฝึกมาได้แต่ละท่านี่สุดยอด
เออ
ค่ะ
เฮียรู้หรือเปล่าฮะ
เออ
ว่าเฮียกำลังเล่นกับแจ็คเมืองทองอยู่
โอ้โหอยาก
นี่
การสับไพ่นี่ต้องผมเลยฮะ
เจอจังเลย
ครับผม
แต่เฮียเขาสับไพ่เก่งมากพี่
ไหนเนี่ยขอดูขอดูสำรับ
เฮียโชว์สับไพ่หนึ่ง
เอานั่งนั่งนั่งเก้าอี้ดีๆค่ะเสีย
ชกการสับไพ่
โชว์การสับไพ่ให้ผมหน่อย ที่เฮียคิดว่าเด็ดสุดเลย
โอ้โหธรรมดาครับการการ
ครับ
จริงฮะ
เล่นไพ่
ดูมือนะฮะสังเกตมือเขาดีๆนะฮะ
มือพริ้ว โอ้หลงปังหลงเป้าหลงปังมา
ไพ่ธรรมดา
อืมครับ
ฮะ
ค่ะ
ธรรมดา
อันนี้เรียงไว้หมดแล้ว
ค่ะ
อ่า
ครับ
เรียงครับเรียงฮะ
เรียงหมดแล้วนะครับ
เรียง
ค่ะ
ดูนะครับ
ค่ะ
ใช้ไพ่ไหนก็ได้ถูกไหมคะ
อ่าไพ่ที่ไหนก็ได้อันนี้เรียงไว้หมดแล้วอันนี้เราจะสับให้มันอยู่เหมือนเดิม
ลงหมดแล้วนะ
แต่ดูเหมือนการสับมั่ว
สับแล้วให้อยู่เหมือนเดิม อื
อ่า
ม
ทำไมต้องเป็นเพลงหลงปั้นด้วยเนี่ย
ก็กิฟเขาให้กิฟสะบัดผมเป็นเป็น
ดูนะครับ
อ่า
ผู้หญิงนั่งข้างเสียงไง
การสับไพ่
อ่ะ มือร้อยสองขาครับ
โอ้ยเล่นมือละร้อยเอง เล่นมือละร้อยเสียเสียดายเวลาเขา
ดูดูเหมือนการสับไพ่ทุกอย่างเหมือนกันหมด
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เออออก
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สับให้ดูเหมือนเละเหมือนมั่วหมดเลย
เออ ทำยังไงฮะ
เห็นไหมครับ วิธีการดูใหม่อีกทีนะครับ
อ่า
เฮ้ย
จับมานะครับดูนะสับ
เอาคนโง่อย่างเรางงละงงละ
โอ้ โอ้เขามือไวมากอ่ะ
ก็ยังงงอยู่ฮะ
มึนละ
ใช่ฮะ
อ่ะมีตัดด้วยอ่ะมีตัดด้วย
เอาตัดให้ด้วย
มีตัดด้วยอ่ะ
เอาเปลี่ยนเพลงหน่อยเปลี่ยนเพลงหน่อย
ครับ
แล้ว
ให้มัน
เออให้มัน
ไงต่อ
ตื่นเต้น
เร้าใจนิดนึงเมื่อกี้จะหลับอยู่นะเออ
ให้มันตื่นเต้นมากขึ้น
เฮ้ย
นั่นไงก็เรียงเหมือนเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
แล้วมันแล้ววิธีเทคนิคที่สามารถเผยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
ครับ
เป็นการสับไพ่ลวงตาหลอกตา
ค่ะ
ยังไงฮะ
อืม
เห็นไหมครับ
ช้าๆเลยนะฮะปึ๊บ
ดูนะครับ หยิบไพ่ขึ้นมาขึ้นสำรับ
ครับ
อ๋อไม่ได้อ๋อหลอก
อ๋อ โอเคแล้วไงต่อคะค่ะโอ
เห็นไหมครับ
อืม
เค
หยิบปลาปุ๊บ
จับไว้
อ่า
หยิบมา
อ๋อที่ละ
ขึ้นไปเหมือนเดิมจับไว้อ๋อขึ้นไปเหมือนเดิมขึ้นมา
อ๋อ นี่ถ้าทำแรกๆคงงงนะดู
อ๋อจับไว้ อ๋อ
นี่ต้องซ้อมเป็นปีเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เขาต้องใช้ความรู้สึกของเขาด้วยใช้เซนส์ว่าแบบอันไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
ความชำนาญไง
เห็นไหมครับทุกอย่างก็จะเหมือนเรียงเหมือนมัน
โอ้
อืมแต่ Queen King ยังอยู่นี่
ใช่ครับ
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ถ้าเวลาเวลาเวลาสมมติเขาบอกนะว่าเรากำลังเล่นอยู่กับโต๊ะเนี่ยปรากฏว่าเราได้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 ขึ้นเฮียหลงเนี่ยจะมาเลยนะฮะ
การสับให้เหมือนเดิม
มาแทนเลย
ออกจากประตูไหนก็ไม่รู้ฮะเดิน
อ่า
เดินมาร้องปัง
มา มายืน
ตึงตึงตึง
มายืนอยู่ข้างๆ
แล้วมา
โต๊ะ
รอต่อ
แล้วมาแล้วมาดูแล้วมาดูแล้วก็มาส่งซิกว่าเอ๊ะทำนี้ปรากฏว่าที่คุณที่เล่นได้ได้อยู่เนี่ย
ใช่ครับ
เงินหายเลยนะ
อืม
มันดูยังไงบ้างไงบ้างฮะวิธีเราจะดึงดูดเงินจากลูกค้ากลับมา
ดู เราจะดูว่าคนนี้เล่นเก่งไม่เก่ง
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับถ้าเล่นธรรมดาเราก็ไม่ต้องไปโกงเขา
ครับ ครับ
อ่าถ้าเป็นเซียนเราก็โกงเขาได้
อ่า
ผมขอโทษนะป๋าผม
ค่ะ
ครับ
มาเซียนจริงอ่ะแจกให้ผมเลยอันนี้คือไม่ได้เป็นการพนันนะแต่จะสาธิตว่าเขาโกงป๊อกเด้งไงอ่ะ
นี่ ไม่เดี๋ยวให้เขาดูจริงๆเขาบอกว่ามีไพ่อยู่ในมือแค่สามใบก็โกงได้แต่เดี๋ยวลองดูก่อน
เฮ้ย
ได้ครับ
อ่ะ
อะยังไงยังไง
เฮ้ย
โกงได้สามใบ
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะลองดูครับ
สมมุติแล้วกันสมมุติเรามีเวลาแค่สี่นาทีนะอ่ะ
สมมุตินะครับ
ฮะ
สมมุติสมมุติ
ไพ่สามใบนะครับผมจะทำให้ดู
ฮะ
แต่ยูรู้ใช่ป่าวว่าในในบ่อนน่ะเขาจะมีกล้องคอยจับแล้วก็จะมีคนเก่งๆเนี้ยคอยดูถ้ายูเล่น
มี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  ถูก
อ่ะ
ได้เยอะหรือว่ามีอะไรมี tricky เล่นแบบมีมีกลอ่ะเขาจะรู้
อ่า eight king eight อ่า
eight king eight
อ่า
นี่นะครับ
ค่ะ
ผมจะวางให้ดูนะครับ
ค่ะ
ให้หาเบอร์คิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่
เออนี่ไงนี่ไง
นี่แน่นอนนะครับ
อือฮึ
เอาเงินมาแทงเลยครับ
คิงหมื่นหนึ่ง
โอเคครับถูกต้องครับ
โอ้โห
เฮ้ย
เก่งมากครับ
อ้าว
คราวนี้ก็เพิ่มแล้วตอนนี้ก็จะเพิ่ม
เพิ่มเพิ่ม
อ้าว
เดิมพันแล้ว
ได้ใจได้ใจไง
รวยดิ รวยดิ
เห็นไหมครับ
อ่าโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยรวยรวย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
รวยรวยเสียคะเสีย
ลุกไปเลยลุกไปเลย
รวยรวย
เขาเพิ่ม
เอาใหม่
เสียเสียคะเสีย
เดิมพันแล้ว เขาบอกโอ้โหง่ายจังเลยเออเออเออเพิ่ม
ผมจะไม่เสียแน่นอนคิงนะอ่า
คิงหมื่นหนึ่งอะ
เดิมพันแล้ว
อ่า
คิงหมื่นหนึ่งค่ะเฮีย
เดี๋ยวก่อนในบ่อนมันมีเกมนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับมีครับ
มี
มันชื่ออะไรเกมเนี่ย
สามใบ
ไพ่สามใบครับ
ใช่สามใบ
โอ้เราไม่เออบ่อยเข้าบ่อยเลยฮะ
นี่ครับ
เอาไม่
เปล่าเคย
นี่ครับ
กิบรู้
ดูไงดูหนังจีนเนี่ยไม่ดูหรอ
ปั๊บ
สายสายพี่สายสุด
นี่
อืม
หมื่นหนึ่งเฮ้ย
โอ๊ย
อันนี้พี่จ่ายแล้วนะ
เรียบร้อยครับ
เอา
ได้ยังไงอ่ะ
กิฟไปต่อ
เสียกลับบ้านเองนะคะ
อ่ะต่อครับ
ได้เงินจากเสียอ้วนเมื่อกี้มา
อ่ะ
เห็นไหมครับ
เลยเลย
เอาใหม่คิง
คิง
อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
จริง
ให้ดูนะครับ การเล่นนะฮะให้เขาแทงถ้าเขาแทงพันหนึ่งก็ได้พันหนึ่งแทงสองพันก็ได้สองพันแทงหมื่นก็ได้หมื่นหนึ่ง
คือยังไงฮะ อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
เราบอกว่าให้หาเบอร์คิงนะครับ
ครับ
ค่ะ
กลางกลาง
อันนี้นี่นี่
ถูกต้อง
กลาง
นี่ค่ะหมื่น
กลาง
เท่าไหร่ก็หมื่นหนึ่งถูก
หนึ่งหมื่นหนึ่งค่ะ
กลาง
ต้องครับ
นั่นไงแล้วทำไมทำไม
บอกให้เอากลาง
เอาเลยเฉลยเลยเฉลยเลย
แจ็ครู้ว่ากลาง
กลางบ้าอะไรอย่างอ้วนกลางก็ดึงทุบเลย
ยังไง เราจะจับ เราจะจับผิดยังไงฮะยังไง
เห็นไหมครับ วิไพ่ธรรมดาให้ตรวจสอบดูได้
นี่คือคนที่เสียไงแล้ว
ตรวจสอบ
ครับ
โมโห
ด้วยคือไพ่ธรรมดาเลยเรา
ครับ
ค่ะ
เราไม่มีการใช้ไพ่พิเศษ
อ่ะ
เฮ้ยไว
วิธี
เขา
ว่ะ
วิธี
เขาทำกันยังไงครับเขาทำไงครับ
เห็นไหมครับ เขาว่านี่ตากับมือนี่มือไวกับตานะครับ
ครับ
บางท่านบอกว่าตาไวกับมือไม่ใช่นะครับมือไวกับตา
นะคะ
ไม่เชื่อดูใหม่นะครับ
ขออีกทีนะขออีก
วิธีนะครับ
เอ้ยเพิ่มอีกห้านาทีนะ
ทีอ่ะ
เบอร์คิงนะครับ
ปึ๊บ อ่ะ
วางครั้งแรกก็วางของจริงครับ
คิงอยู่นี่
อ่าอ่า
ค่ะ
นี่ของจริงครับหลอกเขาครับหลอกเขา
ค่ะ
เออ
ให้เชื่อครับ
อืมอืม
อ่าหลอก
เป็นการอ่าเป็นการให้เชื่อใช่ยังฮะยังอยู่เหมือนเดิม
เขาสลับแล้วเมื่อกี้ อ๋อ
อ่ะ
เป็นการหลอกให้เขาเชื่อว่าเป็นคิงครั้งที่สอง
อ่ะคิงอยู่นี่อ่ะ
ค่ะคิงอยู่นี่ความไป
ก็คิง
คิงก็ยังคิงอยู่
นี่คิง
อ่าก็คือ
นี่
คิงอยู่นี่
หลอกอีกหลอกอีกนะ
คิงยังอยู่อ่ะหลอกหลอกหลอก
อ่ายังอยู่
อ่าสัญชาตญาณมนุษย์
อ่าอ่า
ค่ะ
ก็คิดว่าอันนี้แน่นอน
แล้วครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
คิงอยู่
อ่า
อยู่นี่นะครับ
นี่อ่า อ่า
เอาใบที่สองออก
อ๋อปล่อยทำยังไง
เอาไม่สองออกยังไงฮะ
ดูนะครับ
อะคะ
ดูนะครับ
ค่ะ โอ้
มันต้องไว
อ๋อ
I see
มากอะต้องไวมากอะ
อ๋อ
เห็นไหมครับเห็นไหมคิงก็อยู่นี่นะครับบางคนคิดว่าใบนี้เราก็สลับ
วันนี้เอ่อเฮียหลงครับวันนี้ว่างไหมจะพาไปปอยเปรตหน่อย
โอ้ย
จะเอาเงินมาทำบุญ
เฮียหลงคะอัน
พาไปกินข้าว
เห็นไหมครับวิธีการ
เฮียหลงแล้วแล้วอันที่ถ้าเราอยากให้ไพ่ที่อยู่ตรงกลางสำรับมาอยู่มาอยู่ใบแรกอะค่ะ
วันนี้เจอเซียนวันนี้
อ๋อการ เขาเรียกว่าเอาขึ้นมาอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
วิธีการ
วิธีการ
เออ คุณต้องเจอเซียนวันนี้
ทำยังไงอะคะ
เอาละครับดูนะครับ สมมติว่าเราต้องการ คุณวุฒิ
ครับ
ดึงใบใบหนึ่ง
ผมชอบใบสุดท้าย
อ่าดึงไปดูเลยนะครับดูเลย
ว่าว่าคือ
โอเคครับ
นี่ฮะ
โอเค
โอเค
เห็นไหมครับ
อ่า
เรา
การพนันเป็นสิ่งกฎหมายนะคะห้ามลอกเลียนแบบนะคะ
เป็นสิ่งผิด
ครับ
เด็กๆผิด
กฎหมาย
สิ่งผิดกฎหมาย
ไม่
ผิด
อย่าตก
ดีนะครับ
ผิดผิดนะคะ
สิคะคุณกิฟต์
เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
ผิดนะคะอย่าลอกเลียนแบบ
อ่ะยังไงต่อครับ
แต่ถ้าเด้งมาโอ้โห
ตอนนี้ เอาให้คุณวุฒิดู
รู้เลยรู้เรื่อง
ครับ
ดูเสร็จปุ๊บใส่มาตรงกลาง
เมื่อกี้เราเห็นกันแล้วนะคะว่าว่าเมื่อกี้คือ
เห็นนะครับดูไว้นะครับ
ที่หันออกไปนะครับนี่
อะไร
โอเคนะครับ
โอเค เราเห็นกันแล้วนะ
อ่ะ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ใส่ไว้ตรงกลางนะครับ
ใส่ไว้ปุ๊บ
ใส่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางนะครับหมายที่คุณ
ค่ะ
ครับ
ดูนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
นะครับ
เขามีเกมนี้ในบ่อนด้วยเหรอ
เอา
รู้เลยอยู่ข้างบนละ
อยู่ข้างบนแล้วครับ
ไพ่เพราะว่ามือพี่เมื่อกี้พลิกพลิก
เปิดมา เห็นไหมครับ
โอ
เห็นป่ะ
้
มือเขาไหว
เอา
อืม
มันก็เหมือนมายากลเหมือนกัน
ขอใหม่
นะ
slow motion ได้ไหมครับ
เห็นไหมครับดูนะครับ
slow slow motion
ใส่ตรงกลาง
อ่า
ใส่ตรงกลาง
ครับ
แล้วก็หมุน
อยู่ตรงกลางนะ
ค่ะ
อ่า
ครับอันนี้
ค่ะ
เห็นไหมครับปึ๊บ
ครับ อืม
เฮ้ย
มันมันยังไงพี่
มันหมุนยังไง
เห็นไหมครับ
พี่ต้องทำช้าๆแล้วล่ะ
อ่ะ slow motion ดูนะครับ
มันอยู่ที่
slow motion
สมมติว่า
ลีลาด้วยเนาะ
ไพ่
กล้องไหนกล้องไหนกล้อง
ไพ่
กล้อง
หนึ่งกล้อง
ไพ่ที่เรา
กล้องกล้อง
กล้องหนึ่ง
ต้องการ
กล้องจับอันนี้อันนี้อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
อ่ะกล้องหนึ่งอ่ะ อ่ะทุกคนอย่ายุ่งกับกล้อง
ใส่ตรงกลาง
อ่า
ทุกคนเห็นอยู่ตรงกลาง
อ่า
ใส่ลงไปช้าๆ เห็นไหมครับอยู่ตรงกลางนะครับ
อ่า
อ่าฮะ
เราก็ปิดลงไป
ครับ
ครับ
slow motion
ครับ
ค่ะ โอ้แต่เมื่อกี้พี่เขาทำเร็วมากเราไม่รู้เลยว่า
โอ้โห มือไวมาก
ไม่ละมือเขาใหญ่ด้วยมือ
มือไวมาก
เฮ้ยยูเราไม่รู้
ป้องแบบ
เห็นไหมครับ
เลยอะขนาดเรายืนใกล้แค่นี้นะ
เราก็ทำได้
การเขาเรียกอ่าตีลังกาไพ่กลับมาให้ขึ้นมาอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
อ่า
เราเรียกว่าการตีลังกาไพ่เราต้องการเลขอะไรเลยเอาไว้ตรงกลางได้เลย
อืม
พี่วูดดี้ก็ทำมายากลได้
อะไร
ที่พี่สอนผมอะ
อันไหนเอ่ย
อันไหน
ไอตอนนั้นอะที่
นั่งนั่งนั่ง
ที่สับแล้วก็ให้ตัดสามกองอะ เนี่ย น่ะมีกรีดด้วยใช่แน่เลยใช่แน่เลย
เอ อนี่เลยแช่แน่เลย
ไม่ได้เล่นมานานแล้ว
เออเอ
โอ้โห
อ่ะ
อมี
สุดยอดมากเลย
มีแบบกรีดมีนู่นมีนี่
ที่พี่สอนผมอะนั่นแหละ
โอ้โห สุดยอด
เริ่มไปใบหนึ่งครับ อ่าคุณคุณโชว์คุณโชว์ทางบ้านแต่คุณคุณโชว์ทางบ้านแต่คุณอย่าบอกอ่าอย่าให้บอกผมนะครับ
อ่าฮะอ่า
อ่า พร้อมครับ ตั้งเลยครับ
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มี
นี่นี่
เดี๋ยวก่อนนะ
พลังจิตด้วย
ที่เป็นต้นไม้สามแฉกเขาเรียกว่าอะไรนะ
จิกจิก
ดอกจิก
ดอกจิก
อ่า
ดอกจิก
ห้าดอกจิกครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหแสดงกับ
แต่จะไม่บอกให้ว่าทำยังไง
อ่า
ผมรู้
หมดเวลาแล้วอ่ะเดี๋ยว
อ่า
ให้เฮียฝากหน่อย
อย่างครับ
ฝากฝากหน่อยนิดนึงเพราะว่าพอคุณกลับใจมาจนได้แล้วเนี่ยอยากจะบอก
ก็
ฝากถึงคนเล่นไพ่หน่อยดีกว่าค่ะ
คนที่ อย่างแจ็คนะเพื่อนเพื่อนแจ็คที่ยังไปบอลไปคาสิโนเนี่ย
ใช่ฮะ
เนี่ยเหมือนแม่หนูเคย
ไม่
มันมีแต่เสียใช่ไหมครับ
ไป
ไม่มีใครรอดกลับมาครับ
ไม่มีใครรอด
ไม่มีใครรอดเลยครับ
ไม่มีใครรอดเลย
พี่มหาเศรษฐีที่เช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวบินไปออสเตรเลียไปลาสเวกัสเขาบอกเขาได้เป็นล้านเลย
ไม่ใช่ครับเสียหมดทุกคนครับ
เสียหมดทุกคน
การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยครับ
ครับ
อ่าผมคุกคีมาสามสิบปีนี่รู้เลยครับ
ครับ
มันเป็นเงินที่ร้อน
โธ่
อืม
นักความโลภมี
ครับ
ได้เท่าไหร่ก็ไม่มีเลิกอยากจะเล่นเอาอีก
ครับ
บางทีมันก็ได้เฮียเนี่ยเฮียเห็นแหวนผมไหมเนี่ยเนี่ย
เอาอีกเอาอีก ใช่ไหมครับ สุดท้ายก็ต้องเสียอีก
ก็ต้องเสีย
แมนยูให้มาเนี่ยแมนยูให้มา
เสีย การพนัน
เออ นี่นี่เราฟังจากคนที่อยู่ในวงการนี้มาสามสิบปีแล้วเขายืนยันแล้วครับว่า ยิ่งเล่นก็มีแต่เสียก็เสียแล้วก็ติดด้วย
ใช่ครับ
เออแล้ววิธีที่จะหลุดพ้นจากวงจรนี้ยังไงดีสำหรับใครที่ยังไปทุกอาทิตย์เลยเนี่ย
ก็คือ ก็คือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องออกมาทำธุรกิจค้าขาย
อืม
ได้แน่นอน
ครับ
ไม่มีพลาด
ค้าขายได้แน่นอน
แน่แน่นอนครับได้มากแน่นอนแต่การพนันนี่ผมอยู่วงการมาแล้วสามสิบปีผมดูแต่ละคนนี่ ไม่มีใครรอดครับ
โอเค
เสียทุกคนครับ
ค่ะ
อ้าวแล้วฮะ
ฝากไว้ค่ะ
ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะขอบคุณ
นักพนัน
ครับผม
มาก
ทั้งหลาย
วันนี้ขอบคุณค่ะ
นะเฮียหลงที่วันนี้มาโชว์ให้เราดูเลยตอนนี้เราไปไหนเนี่ยจับผิดได้หมด
ค่ะ ได้หมดละ
จับผิดได้หมดต้องบอกว่า
เก่งละ
ใช่ค่ะ
อันตรายจริงนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณเฮียหลงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่หลงครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับแค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะคุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ